A few moments.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer stream games นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวร้านที่เปิดใหม่กันนะคะ หรือเปิดนานแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือแคชเชียร์นะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะเป็นอะไรอะไรสักอย่างนั่นแหละช่างมันเถอะ นั่นเลยค่ะน่ารักดี แล้วก็ มีเทียนนะคะรูปดอกไม้แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีแมวด้วยใช่ไหมใช่ แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็แก้วน้ำนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราแล้วก็บัตรเครดิตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูโซนต่อไปกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น หัวกระต่ายนะคะ ของน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็มีถุงมือนะคะ
Wow.
ใช่แล้วถุงมือนะคะ ถุงมือสีม่วงกับสีฟ้าลายดอกไม้นะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ ถือว่าเป็น ที่ที่น่ารักมากๆ เป็นสถานที่ที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆของก็เยอะด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้กันบ้างดีกว่า โซนนี้นะคะก็จะเป็น ถุงมือนะคะ ถุงมือสีม่วงกับสีชมพูนะคะ ไม่รู้ลายอะไรอ่ะ น่าจะลายหมีมั้งคะ
Wow.
จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็น ชุดนะคะ น้องหมาน้องแมวนะคะ เป็นลายโพนี่นะคะทุกคน แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะคะ สับปะรดใช่ปะไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีตรงหัวค่ะ เป็น หัวน้องหมาน้องแมวนะคะ เป็นลายไอศครีมนะคะ ทุกคนมีลูกกระต่ายด้วย แล้วก็เป็นลายยูนิคอร์นนะทุกคนนี่ยูนิคอร์นน่ารักมาก แล้วก็ชุดม้าโพนี่ด้วยนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หมวกนะคะ นี่จะเป็น ที่คาดผมนะคะ น่ารักมากๆ ลายดอกไม้ แล้วก็มีกระต่ายด้วยนะคะ น่ารักมากๆ
Wow.
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นหมวกสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลายดวงจันทร์มีดาวสีชมพูด้วยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นที่คาดผมลายดวงจันทร์มีดอกไม้ แล้วก็มี ก้อนเมฆ มีกระต่ายนะคะ แล้วก็ดายแคนดี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีกบด้วย แล้วก็มีโบ สีม่วง แล้วก็สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ สร้อยคอลายเมฆนะคะ แล้วก็มีสร้อยคอพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไม่ใช่ เป็นพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีลายเป็นพระจันทร์ ดาวนะคะ แล้วก็มีแบบโบ แล้วก็มีแบบปีกนางฟ้าด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็น ความลับในร้านเปิดใหม่ที่นี่ด้วยนะคะ แบบเยอะมากพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ในเฉลยนะคะว่า เป็นยังไงเนี่ยโอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่แต่งหน้านะคะ ก็จะเป็นลายหัวใจ แล้วก็อันนี้น่าจะ
Wow.
อันนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็อีกอันนี้นะคะเป็นลาย มีดวง มีดาวแล้วก็มีก้อนเมฆนะคะ สีชมพู แล้วก็อันนี้เป็นลายอะไรอะลายผีหัวใจปะหรือผีเสื้ออันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นลายกบนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ สีเขียว
Wow.
แล้วก็ อันนี้นะคะสามารถลบออกจากทิชชู่อันนี้ได้เลยนะคะทุกคน ลบได้เลยนะ ใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถลบได้เลย แล้วก็มีเป็น อันนี้นะคะเป็นรูปหัวใจนะคะ น่ารักมากๆหัวใจสีแดงออกชมพูชมพูส้มๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายแคนดี้ขนมหวานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ น่ารักมากๆแล้วก็สวยด้วย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นลายมงกุฎมีปีกนะคะ จะเป็นแบบนี้สวยมากๆ แล้วก็ มีดวงตาไม่ใช่ คอนแทคเลนส์นะคะทุกคน ส่วนเราชอบอันนี้มากกว่า มันไม่สามารถลบได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาเลือกกันได้เลยนะคะทุกคนนี่เป็นไง ดีมาก แล้วก็มีเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ชอบอันแรกมากกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ มาดูอันนี้กันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นลายอะไรอะไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นลายอะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวมาก็เป็นลายสตรอเบอรี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายถัดมานะคะ ก็จะเป็นดวงจันทร์กับ ดาวนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เป็นผีเสื้อสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ เป็นแบบนี้เลย
Wow.
แล้วก็ ลบนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ที่ทาบนตาที่ทาตาเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ เริ่มจากสีนี้กันก่อนเลย เดี๋ยวเอาแปรงมาก่อน แปรงเราจะใช้แปรงในการทำนะคะ ปัดเลยค่ะ จิ้มสีชมพูก่อน เราจะมาเริ่มจากสีชมพูอ่อนก่อนละกันเนาะไม่แน่ว่า อ่อนๆเข้มๆนะคะ ประมาณนี้เลยสวย แบบแนวสายหวานๆนะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ เป็นแนวแบบแฟนตาซีหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะแบบน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นสีพีชพีชนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนลองมาแต่งหน้าที่นี่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มออกเหลืองๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน น่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ มี glitter แบบลดาวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงกับน้ำเงินชมพูผสมกัน แล้วก็เป็นสีชมพูฟ้านะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแก้มดูนะคะ เรามาปัดแก้มกันดูค่ะว่ามีสีอะไรบ้าง อันดับแรกเราจะใช้สีแรกคือสีเขียวกันก่อนนะคะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สีม่วง สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีออกพีชพีชชมพูพีชพีชนะคะ นี่ไง ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น่ารักอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นนะทุกคน มันมองไม่เห็นอะเสียดายมากเลยอะเสียดายอะมันมองไม่เห็น เพราะเราไม่มีคิ้ว นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวลิปกันนะคะ มาค่ะ เรามารีวิวลิปกันต่อเลย ตัวนี้ก็จะเป็นลิปนะคะทุกคน อาจจะมีลิป เราจะใช้ลิปสีนี้กันก่อน สีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีเขียวนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ ปากเขียว อันนี้จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนะคะ แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีเหลือง อุ้ยสวยนะ สีฟ้านะคะ สีฟ้า แล้วก็สีม่วง ส้มม่วงอ่อน แล้วก็ชมพูนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนตัวเราอะเราชอบสีชมพูกับสีเหลืองมากๆ มันสวยมากๆเลยค่ะ ลบไม่ได้นะทุกคน ลิปลบไม่ได้ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันค่ะ แต่ว่าก่อนถ่ายรูปเราจะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้มีไฟอะไรอะไม่รู้ช่างมันเถอะค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแต่งหน้ากันก่อน ก่อนที่จะไปถ่ายรูปนะคะทุกคน อ่ะ เราจะใช้เป็นอันนี้ละกันเนอะสีฟ้า สีอะไรดีเหมาะกับเรานะ สีพีชพีชก็สวยนะ หรือว่าสีนี้ สีนี้ก็ดีนะ สีนี้แหละสวยแล้ว แล้วก็ เอาอะไรอีกอ่ะอันนี้นะคะ เหมาะไหมอ่ะ ไม่เหมาะเลยอ่ะ เราจะใช้เป็นแนวธีมสีเหลืองนะคะ ทุกคนอ่ะ ลายดอกไม้นี่แหละเหมาะกับเราสุดๆ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ เรามาเลือกลิปก่อนนะคะทุกคน เอ้ย เลือกตาก่อนตาสีนี้แหละเหมาะกับการแต่งหน้าสไตล์การแต่งหน้าของเรา แล้วก็มาถ่ายรูปกันค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปอันนี้ละกันเนาะ ถ้าไม่เอาท่านี้ดีกว่า ท่าไหนดี ท่านี้นี่แหละค่ะ ดีแล้ว นี่ประมาณนี้เลย นี่น่ารักมาก แล้วก็อีกภาพหนึ่งอีกรูปหนึ่งประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาไปดูโซนต่อไปกัน ซึ่งโซนต่อไปนี่ถือว่าน่ารักแล้วก็มีความลับอีกหนึ่งอย่างค่ะ นี่เลยค่ะ ความลับก็เยอะเหมือนกัน โอเคมาเริ่มเลยค่ะ ก็มีเป็น กล่องนะคะ เอาไว้ใส่ของนะคะ แล้วก็มีเทียน มีโคมไฟ แล้วก็อะไร ภาชนะ ขวดน้ำ แล้วก็เทียน แล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะ ทุกคน มีเตียงของน้องหมาน้องแมวนะคะ เอาไว้ให้น้องหมาน้องแมวได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีแก้วน้ำนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น นี่นะคะ เอาไว้ทำตุ๊กตาได้นะคะ ทุกคนลองไปทำดูกันนะ น่ารักมากๆ แล้วเราก็ชอบมากๆด้วยค่ะ เรามาทำอีกตัวกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นลายอะไรอะไม่แน่ใจเป็นลายอะไร เดี๋ยวตัวต่อไปเราจะถักเป็นปลาวาฬหรือปลาโลมาเนี่ย ช่างมันเถอะค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นความลับรูปหัวใจรูปก้อนเมฆแล้วก็ดาวนะอ่ะอย่าเพิ่งสนใจเรื่องความลับก่อน มารีวิวของก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนของน้องหมาน้องแมวสีชมพู มีโบสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ น่ารัก แล้วก็เป็นคล้ายๆโต๊ะเลยค่ะ โต๊ะงานเลี้ยง โต๊ะงานแต่งอะไรเงี้ย คล้ายมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย